ครับผมสำหรับสำหรับเพลงบอยก็ชื่อว่าเพลง
ยังเดี๋ยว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 
Lovely Boss ครับผม
Lovely Boss
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะฮะอ่ะอ่ะแล้วแล้วยังไงคือแบบเพลงเพลงเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับผมแนวเพลงก็จะเป็นแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ครับผมก็จะมี
อ่าฮะ
ท่าเต้นเข้าไปในเพลงด้วยแบบเมื่อกี้
อ่
ครับ
ส่วน
า
ความหมายของเพลงก็เอาไว้เอาไว้แบบอ้อนพี่ๆแฟนคลับก็ได้ครับผม
นี่
พี่แฟนคลับจะได้รักกันนานๆนะครับ
นี่
ครับผมก็ความหมายก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณคร
อ่าฮะอ่าก็เป็นคนเด็กเป็นเป็นผู้ชายขี้อ้อนกันไปอ่าแล้วครับมาถึงมีนแล้วครับ
ับ
ค่ะมินมินมินคงไม่ลงไปเกลือกกลั้วกับกรีนแน่ๆ
อ่ามี โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าใช่แล้วล่ะ
ใช้คำชัดมากเลยอ่ะ
ชัดชัดเจนนะคะ
ชัดมาก
เป็นคนชัดเจนนะคะ
ชัดเจนสุดๆเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าบรรลุมากขึ้นกว่ากรีนเยอะแล้วอะค่ะ
อ่า
ก็ขอไม่พูดถึงกรีนละกันนะคะในจุดนี้
โอเค โอเค
เอ่อเพลงเป็นแนว pop อาร์ แอนด์ บี
ป๊อป อาร์ แอนด์ บี
เอ้ยเห็นไหมดิฉันชอบ
pop อาร์ แอนด์ บี
ดิฉันชอบตรงคำว่า
พูด
R
อาร์ แอนด์ บี
R and B
yeah
ยาวโอเค baby
นี่สวมวิญญาณครูเคสป่ะเนี่ย อ๋อ อาร์ แอนด์ บี โอเคแล้วยังไงต่อ
yeah
ค่ะเป็นเพลงเศร้าๆนะคะที่พูดถึงความเจ็บปวดซึ่งมินเหมือนเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เล่าถึงความเจ็บปวดซึ่งมินคิดว่าในช่วงเวลาที่คนเรามีความรักอะค่ะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกแบบนี้แต่ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องลืมร้องไห้แล้วก็ลุกขึ้นมา
อืม อ่า
อืม อันนี้มันลุกของจริง
อันนี้คือเหมือนพูดออกแนวผู้หญิงแข็งแรง
มีสาระที่สุดด้วย
เออดูดีดูดีดูดี
ดูดิ
โอเค
โอเค ก็เป็นเพลงนะเป็นตัวแทนผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบพบแล้วว่าฉันจะต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้
ใช่ค่ะ
อืม
เหตุการณ์ปล่อยให้มันผ่านไป
ใช่
ถูกต้อง
อ่า อ่ะมาต่อเลยดีกว่าค่ะ
น้องนิวค่ะ
ค่ะเพลงของหนูชื่อเพลงพูดไม่ออกค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะก็ในเนื้อเพลงค่ะจะเป็นเกี่ยวกับการพูดว่าเออเราไปชอบใครสักคนแต่เราก็แบบเออเขินอะไรอย่างงี้ก็พูดไม่ออก
อ่า
ค่ะส่วนแนวดนตรีเนี่ยจะเป็นแนว retro pop ค่ะก็จะเป็นดนตรีเร็วๆอย่างที่กำลังเปิดอยู่เนี่ย
อ่า
อ่
อ่ามี
แล้วแล้ว
า
ประกอบ
เคยมีเหตุการณ์ไหมคะ เวลาเจอใครสักคนแล้วจะมีอาการยังไง ตัวเราจะพูดไม่ออกหรือเปล่า หรือว่าจะมีอาการแบบยังไง พุ่งชนเข้าไปเลยหรือเปล่าหนูเป็นคนพุ่งชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักษาฟอร์มนิดนึงดิเป็นผู้หญิง
เอ้า เจอแบบว่าเป้าหมายไงพี่เราต้องพุ่งชน
โอ้โห
นึกออกปะ
แกแกคนเดียวเนี่ยแหละ
อันนี้อันนี้กุ๊กไก่ไง
อ๋อไม่
ถามน้องเขาว่าน้องเขาแล้วเกิดแบบเจอสักคนหนึ่งอะ
ถ้าอายุขนาดแกแล้วแกก็คงพุ่งชนทุกคน
พุ่งชนใช่ไหมเออเก็บเอาไว้
เออ
ขอบคุณมากกรีนไปอยู่พี่ไหมลูก อยู่กับพี่ ถ้าเป็นหนูอะคะ
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
เจอเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยหนูจะมีอาการยังไง
เจออย่างใครคะเจอเจออย่างพี่กรีนหรือเปล่า
ใครใครก็ได้ ใครก็ได้ที่เราชอบอะ
กินกินช้ำสุดเลยยืนอยู่เนี่ย
จะเป็นมีอาการแบบพูดไม่ออกหรือเปล่า หรือว่าจะมีอาการยังไงบ้าง
อ๋อหนูเป็นคนพูดเลย
เห็นไหม
ฮะ
ชัดเจนพูดเลยเหมือนกัน
เออพูดเลยเหรอโอ้โหน้องคือน้องบรรลุอีกคนแล้วเนี่ย
เออสมมุติเจอหนุ่มที่เราชอบอยู่ตรงหน้าเนี่ยหนูจะพูดว่าอะไรคะ
คือบรรลุแล้วในจุดนี้
I like you
อ่าโอ้โห
เป็นไง
โอเคนะตรงตรงตรงกับคำขวัญเลยรอบคอบรู้คิดจิตสาธารณะ
สคริปต์ โต เออ
คือแจกไปเรื่อย
จิตสาธารณะไง
จิตอันนี้จิตสาธารณะจ้ะ
เออ นะจ๊ะ
เออนะจ๊ะด้วย
โอเค โอเคเอามาต่อมาค่ะ
โอเค
ค่ะเพลงแพ้นะคะ